คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบนสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซเนี่ยนะครับ เตรียมแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ ติดธงติดอะไรกันไปที่เรียบร้อยหมดแล้วนะ บนสะพานเลยครับ ท่านผู้ชม ติดคู่เลยครับ ติดของไทยของลาวนะครับ บนสะพานนี่เลย โอ้ก็อีกกี่วันล่ะ อีกสองสามวัน สามวันสี่วันข้างหน้านี้ก็พิธีเปิดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนี่เลย มาติดประดับประดาความสวยความงาม ไม่รู้ว่าพองานสิ้นสุดก็ไม่รู้จะจะเก็บหรือเปล่าไม่รู้ คงไม่เก็บง่ายอะนะ คงปล่อยไว้ก่อนนั่นแหละนะครับ ตรงธงชาติสวยงามเหลือเกินนะครับ นี่เลยตดติดแล้วครับ ไอ้มีคนถามไถ่กันเข้ามานะครับ ว่าติดธงชาติกันหรือยังหนุ่มบึงกาฬบ่าวบึงกาฬคลิปนี้คลิปก่อนยังไม่ติดนะครับ คลิปนี้ติดแล้วครับ ไปเขากำลังติดอยู่พอดีเลย <laughs> นะครับท่านผู้ชมเอามาฝากแฟนคลับให้ดูได้ชมกันนะครับธงชาตินะครับธงชาติไทยคู่กับธงชาติลาวเนี่ยนะครับ นี่เลยนี่เลย มองไกลๆสวยครับท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านผู้ชมไปดูตัวจริงโอ้โคตรสวยจริงๆครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าโบกสะบัดแล้วนะครับธงชาติไทยธงชาติลาวครับโน่นเลย พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วหนุ่มเหมือนกันก็รอรอนะครับ เมื่อไหร่จะติดธงชาติกันสักที เมื่อไหร่จะติดธงชาติกันสักทีนะครับ ไปก็กำลังติดอยู่พอดีครับ วันสองวันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จ คงจะเสร็จแล้วนะ พรุ่งนี้ก็ต้องเสร็จแล้วนะครับ วันไม่เกินวันอาทิตย์นี้ต้องเสร็จแล้วล่ะนะครับ ติดกันหมดเลยนะครับ ทั้งทางขึ้นทางลงนะครับ ทั้งอาคารด้วยนะนะครับ เขากำลังดำเนินการกันอยู่ นี่เลยนี่เลยครับหนุ่มเมืองกาญก็รอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่จะติดธงชาติสักทีนะครับ วันนี้ไปและเลิกเบื่อใช้เลยครับ <laughs> เห็นเขากำลังติดกันอยู่นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับบึงกาฬบริคำไซนะครับ เปิดวันที่ยี่สิบห้านะครับ ไม่อีกกี่อีกไม่กี่วันนั้นก็ก็เปิดแล้วนะครับคลิปที่แล้วเอาเต็นท์ท่านเอาเต็นท์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูที่คลิปนี้เอาธงชาติครับ <laughs> คลิปที่แล้วยังไม่ไม่ได้ติดธงชาตินะครับ คลิปนี้ติดธงชาติเรียบร้อยครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ โอ้สวยจริงๆเลย โบกสะบัดอยู่บนสะพานนะครับธงชาติไทยธงชาติลาว คู่กันนี่เลยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะเอาออกไหมล่ะคงไม่เอาออกหรือยังไงนะครับไม่ได้ถามเขา ก็น่าจะเป็นเป็นเดือนนะนะถึงจะรื้อถึงจะเอาออกนะธงชาตินะติดไว้อย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ นะครับ แต่ก็คงไม่ไหวนะครับเผื่อมันขาดมาก็โอ้โห โบกเปลี่ยนกันทีนี้ปีนี้ไหวไหมนะครับลมโบกสะบัดกันเหลือเกินนะครับ นี่เลยนี่เลย อยากจะให้ถึงวันนี้มานานแล้วครับ ท่านผู้ชมเมื่อไหร่เนาะหนุ่มเมืองกาญก็รออยู่เมื่อไหร่จะติดธงชาติกันสักทีนะครับ ไปดูแล้วดูอีกทีนี้ก็ได้สมใจแล้วนะครับติดแล้วธงชาตินะครับ ขี่รถไปมองไกลๆใช่ธงชาติหรือเปล่าหนุ่มเมืองกาญเลยจอดรถดูโอ้ใช่จริงๆนวดติดแล้วนะครับ นี่เลย ก็ในหลวงรอสิบแล้วก็ราชินี ฝั่งประเทศลาวก็นายกรัฐมนตรีนะครับมาเปิด ทำการเปิด ใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ธงชาติไทยธงชาติลาวก็คล้ายๆกันนะ แต่ของลาวจะมี วงกลมอยู่ตรงกลางนะครับ สีน้ำเงินสีแดง นี่เลยนี่เลย คลิปนี้เอาแต่ธงชาติมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ <laughs> ธงชาตินะครับ คลิปต่อไปก็คงจะได้ขึ้นไปไหมล่ะบนสะพานวันเปิด คอยติดตามนะครับวันเปิดก็ที่แน่ๆก็คงอยู่ข้างล่างนั่นนะ ข้างบนก็คงจะมี แต่แขกที่มีเกียรตินะครับทหารตำรวจอะไรประมาณนี้นะข้าราชการนะครับมาต้อนรับ ในหลวงและก็ราชินีกันนะครับ นี่เลยครับสะพานกลางลำน้ำโขงมองไกลๆสวยนะครับ ถ้าตัวจริงนี่โอ้ยิ่งสวยใหญ่เลยติดธงชาติบนสะพานนะครับ เต็นท์ วันเปิด งานเปิดใช้สะพานนะครับ ธงชาติไทยธงชาติลาว ปักคู่กันเลยนะครับ ต่อไปก็คงจะโน่นนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าปีไหนแล้วที่อุบลนะครับแห่งที่หก ก็ อีกห้าปีข้างหน้าจะได้ปักแบบนี้ไหมล่ะนะครับ อุบลยาวกว่านี้นะ ความยาวบนสะพานในลำน้ำโขงยาวกว่านี้แต่ว่าบนพื้นดิน ไม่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 มั่นใจเหมือนกันว่าจะยาวเหมือนกับ บึงกาฬไหมนะครับบึงกาฬบนพื้นดินที่ยาวเพราะอะไร เพราะก็ทอด ข้าม ทอดข้าม ถนนสองหนึ่งสองนะครับฝั่งประเทศไทย ก็เลยให้ตัวสะพานนี้ยาวนะครับ จากลำน้ำโขงมาแล้วก็ต้องทอดข้ามสะพานข้ามถนนสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายอีกก็เลยทำให้สะพานนี้โอ้ยาวมากๆเลยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ สวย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  รอวันนี้มานานนะครับวันสุดท้ายนะครับสำหรับรอ ธงชาติเมื่อไหร่จะติดสักทีเมื่อไหร่จะติดสักทีทีนี้ก็ติดแล้วครับ ก็จบแล้วทีนี้ก็รอวันเปิดนะครับวันที่ยี่สิบห้าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบแปด สิบเก้ายี่สิบแล้วก็ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ